ครับก็ศึกษาศึกษาไปปรากฏว่าช่วงนั้นนะครับก็มีอย.มี จี เอ็ม พี มีฮาลาลนะครับซึ่งซึ่งมีสองตัวนี้ก็การันตีได้ว่าเราก็สามารถทานได้นะครับก็เลย search ข้อมูลไปดูว่าที่ไปที่มามันอย่างไรนะครับก็ไปพบว่านะครับมันโอเมก้าสามตัวนี้นะครับทำจากผลงานวิจัย อาร์ แอนด์ ดี ซึ่งร่วมกันทั้งหมดห้าสถาบันด้วยกันนะครับก็คือมีเกษตรศาสตร์มช มอ และก็มหิดลแล้วก็ แม่โจ้นะครับจนกระทั่งรู้ว่ามันเป็น innovation ซึ่งเกิดจากการทำวิจัย อาร์ แอนด์ ดี ของห้ามหาลัยซึ่งความน่าเชื่อถือตอนนี้นะครับก็ขอเรียนบอกว่าในฐานะที่ตัวเองจบจากมหิดลเช่นกันเป็นเป็นเป็นลูกศิษย์นะครับศิษย์เก่าของมหิดลเหมือนกันก็มีความเชื่อถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผลิตภัณฑ์สินค้าตัวนี้โอเคที่สุดก็เลย ยินยอม ทานนะครับในช่วงวันแรกที่ทานนะครับมันก็รู้สึกตึงๆตึงๆท้ายทอยเนื่องจาก เราเป็นความดันด้วยไขมันด้วยเบาหวานด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้ตกใจนะครับว่าว่าภาวะกระทุ้งโรคกระทุ้งพิษต่างๆที่เกิดจากภาวะโรคซึ่งอยู่ในร่างกายของเรานะครับมัน แต่มาคิดว่าเราคงเดินทางไปได้ถูกต้องเนื่องจากภาวะต่างๆมันเริ่มแสดงผลเริ่มแสดงปฏิกิริยาออกมาค่อนข้างจะชัดเจนทานไปสามวันนะครับสามวัน อาการต่างๆนะครับดังที่บอกดังที่กล่าวตอนข้างต้นมันก็หายไปนะครับทานไปครบเจ็ดวันพอครบเจ็ดวันเริ่มลงจากเตียงได้นะครับลงจากเตียงได้แล้วก็เดินเดินได้แต่ต่อแตะต่อแตะ จนกระทั่งตั้งใจทานต่อทานต่อผลตอบรับคือจากที่ตัวเองนอนไม่หลับมาเป็นระยะเวลาเกือบปีนะครับมันก็หลับลึกขึ้นระบบขับถ่ายนะครับจากที่ขับถ่ายห้าวันเจ็ดวันบางครั้งไม่ถ่ายเลยเนื่องจากไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วยนะครับแต่พอทานตัวนี้ไปเกือบหมดขวดนะครับปรากฏว่าหลับลึกระบบขับถ่ายดีขึ้นสุขภาพก็แข็งแรงขึ้นสมองโล่งนะครับตัวเบาจนกระทั่งสามารถเดินเดินได้ มากยิ่งขึ้นก็ ตั้งใจนะครับก็ออกไปออกกำลังกายออกกำลังกายจนกระทั่ง สุขภาพแข็งแรงนะครับจากเห็นได้ชัดเลยว่าภาวะโรคต่างๆจนกระทั่ง หมอนัดที่โรงพยาบาลแล้วก็เล่าให้ฟัง จนกระทั่งเขาเห็นได้จากบุคลิกภาพคือหน้าตานะครับมันจะผ่องใสขึ้นนะครับหุ่นอะไรมันก็กระชับขึ้นก็เลยเล่าเล่าให้เพื่อนกันฟังแล้วก็บอกต่อเพื่อนก็เลยบอกว่าเอ๊ะโอเมก้าสามหรืออินคาออยเป็นยังไง เธอช่วยส่งข้อมูลมาให้ให้ฉันศึกษาหน่อย นะครับบังเอิญนะครับในงานมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเป็น นิ้วล็อกมาประมาณสองปีนะครับสองปีแล้วเขามีอาการปวดจนทรมานมากแทบไม่ได้นอนทั้งคืนก็เลยเอาอินคาออยตัวนี้ไปนวดให้เขานะครับไปนวดให้เขา แล้วก็ค่อยสังเกตอาการ follow up อีกสามสิบนาทีปรากฏว่าเขาสามารถงอนิ้ว กระดิกนิ้วได้เขาก็เกิดความดีใจมากเลยก็บอกเพื่อนๆกันที่อยู่ในโต๊ะเดียวกัน ว่าเขาดีขึ้น นะครับผลตอบรับขนาดประมาณสามสิบนาทีนะครับแต่นิ้วเขาสามารถกระดิกได้ก็เลยดีใจ นะครับ <coughs> แล้วคนนู้นก็เล่าว่าฉันเป็นโรคนู้นฉันเป็นโรคนี้ความดันบ้างไขมันบ้างเบาหวานบ้าง บางคนก็พ่อแม่ติดเตียงบ้างก็เลยบอกถ้างั้นถือว่าเราเป็นบุญนะเราบุญสัมพันธ์ที่มาเจอกันณวันนี้เธอลองเอาไปทานดูและไปให้แม่เธอที่ติดเตียงทานดูนะครับ หลังจากทานไปประมาณเจ็ดวันนะครับผลตอบรับทุกคนพูดได้อย่างเต็มปากว่าอาการดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นทุกคนโดยเฉพาะมีผู้สูงอายุที่ติดเตียงอยู่นะครับ ซึ่งเพื่อนเองนะครับเขาต้องดูแลแม่ก็ไม่สามารถที่จะได้หลับได้นอนจนกระทั่งเขาไปให้แม่เขากินแม่เขาก็ไม่ได้นอนเอ่อเกือบทั้งคืนเหมือนกันคือจะทุรนทุรายจนกระทั่งเขาไปให้แม่เขากินเจ็ดวันปรากฏว่าแม่เขาหลับสนิทระบบขับถ่ายดีขึ้นเขาเองก็ได้หลับเขาก็เลยมีความสุขนะครับหลังจากนั้นเขาก็บอกต่อเพื่อนๆกันไปปรากฏว่าขณะนี้นะครับเพื่อนๆด้วยกันก็ส่งต่อข้อมูลนะครับทุกวัน แล้วก็มีอยู่เคสหนึ่ง นะครับเคสนี้เป็นกรดไหลย้อนมาประมาณเกือบสิบปีนะครับก็แนะนำให้เขาทานแนะนำให้เขาทานว่าเราเองเป็นกรดไหลย้อนมาก่อนเราสามารถดีขึ้นได้กับตัวนี้จริงๆเพราะว่ากินยาหมอมาเกือบสิบปีโรงพยาบาลมาเกือบสิบปีแต่อาการมันไม่ดีขึ้นมันก็เป็นเป็นหายหายอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งให้เขาลองทานดูก็ส่งไปให้เขาทานดูปรากฏว่าเขาทานพอวันรุ่งขึ้นนะครับเขา เขาด้วยความที่ดีใจนะครับว่าเมื่อคืนเขาไม่เป็นไม่มีอาการที่ว่าจุกแน่นหน้าอกหรือว่ามีกรดไหลย้อนขึ้นมาเลยเขาก็เลย ดีใจ